คืออะไรอ่ะ quest เหรอ
อ่า
เอาก็พี่จะไปทำไม่ใช่เหรอ
ใช่ ใน map โหถึงนู่นไหมเนี่ย ไปแล้วรอหน่อยรอหน่อยทุกคน รอหน่อยครับเอ้ยเกือบตก เข้าลูกโป่งสวรรค์ใช่ไหมเนี่ย บุ้ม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 
Oh, look, look, it's a Vex milk waterfall. Can we stop and... Aw.
รอพี่ด้วย โป้ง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 
เยี่ยม
โอ้ยเลเซอร์ไปเนี่ย Waterfall เอาละครับมาสนุกสนานกันฮะผจญภัยไปกับดวงดาวอะไรก็ไม่รู้นะฮะ อ่านว่า NESSUS เหรอ แม่นไหมแม่นไหม ชุบ อุ๊ยกระดูกหัก อันนี้น้องอ๋องนะฮะน้องอ๋องไปแล้วน้องหมูฮะ
อ่า
ชุดสวยจะมาฟันคอพี่ทำไม ไปนำหน้าเลย
ปรับ skill ใหม่
ปรับ skin ใหม่ก่อน
เออ
มันใช่เวลาปรับไหมเนี่ย
ใช่ที่เปลี่ยนธาตุเลย
ผมเป็น The Fat นะฮะ
เออไม่ใช่ที่เปลี่ยนธาตุได้เลย
The <laughs> Fat เฮ้ยตายแล้วไม่เกิดนะอันเนี้ยเพื่อนต้องชุบนะ ใครโหลดใครโหลด
ผมนี่ละเพราะว่าผมมันช้า
ไปแล้วครับผม
แต่ก่อนมาเล่นตัวนี้แม่งเล่นยากยาก
ภาพสวยมากเลยอ่ะทุกคน
เดี๋ยวนี้แม่งชิว
เฮ้ยเหี้ยเนี่ยตกใจหมด season rank up
Oh, a barrier. This planet loves barriers.
เลนจิโร่ ฮะ
Zavala, I think they're trying to contain the Red Legion.
หลัง ก็ได้ นัดเดียวแตก เดี๋ยวพี่ขอเตะปากมันพี่ขอเตะปากมัน อ๋อเจอศอก
ทันวะเออขานี่ชอบวาร์ปมาตี
พี่ขอเตะมันพี่ขอเตะมัน พี่ขอเตะมัน โอ้โห ไอ้เหี้ยวิ่ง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  เปิดโลกอะไรจังหวะนี้ ใครเป็นใคร ไปไปทุกคนไปไหนต่อ
ไปตามจุดเลย
ทางลับไหมไม่ใช่ มันดูอลังการดีนะทุกคนเนาะเห็นไหม
อันนี้คือระเบิดอะไรวะ
ไม่ทราบครับ
What could the Red Legion possibly be drilling for?
จะผ่านไหมเนี่ย
เยอะ
According to radio chatter, they want to build more guns. Who could have guessed?
เยอะเลือดเยอะ
Take down เย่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 
เยอะคน
เมื่อวานนี้ผมกับบอกอ๋องกด finish พร้อมกันโคตรเท่อะ
ขอ สังหารมันเอง ขอสังหารมันเองมีท่าเดียวนะฮะใช้คุมหน่อย finish kill
ข้างบนเหมือนสำรวจได้
Take down โป้ง ชกอย่างเดียวตอนนี้ ประหยัดกระสุน ถามว่าปืนอื่นมีไหมมีฮะแต่ไม่ใช้ ไม่อยากใช้ฮะ ชอบปืนสั้น ยังไงเนี่ยยังไงเนี่ยต้องขี่ไปใช่ไหมเนี่ย
น่าใช่
เฮ้ยเชิญเลย
And of course, the drills have armed crews.
ทุกคนอยู่ไหนทุกคนมาดิ
Friendly suggestion.
เฮ้ยเฮ้ยมันเฮ้ยมันเอาแล้วมันเอาแล้วทุกคน
Well,
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว จะยิงเบากว่าทุกคนนะ โอ๊ยโอ้วิ่งวิ่งปืนที่อะไรเนี่ย หมูหมูอะไรหมู อุ้ยโอ้ตายอ่ะ <laughs> ต้องชุบอะไร
เงินตัง
ไอ้เหี้ยนี่แรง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 จัดเลย
ยิงเข้าทีละหมื่นอ่ะโหภาพ
อ๋องจัดการมันอ๋อง เกมตกว่ะเก็บก่อนแล้วกันนะ ไหวไหมเนี่ย3คน เออตัวใหญ่แล้วไอ้หนู ไปต่อเอาไปต่อ เหี้ยอะไรเนี่ย
Just so you know, I have detected a massive Vex energy
ฝั่งนู้นเคลียร์ไหม
And the only way to reach it is down past those giant pointy drill bits?
หมูหลังหมู
<laughs> Good.
เวียนแตกฮะ ทำอะไรอ่ะ
เปิดวาร์ป
วาร์ปวาร์ปวาร์ป เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ เอ้ยกดผิด โชกก่อนเลยจังหวะนี้
ยังออง
หมดยัง เฮ้ยบอสไปเนี่ยหมู
I think they want their drill back.
พันเซลไปเนี่ย
ยิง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 
ไม่ได้
เอาแม่นๆเอาแม่นๆ หมาหมูหมาหมา
โอ๊ยไอ้โอ้โหโดนอันนี้หล่นทับ what the fuck
ชุบชุบชุบได้ไหมสอง หมา ไม่ได้แล้วต้องเอาปืนรัวล่ะ
มันจะโอ้เอา <laughs> อ๋อง
โอ้ย
มันจะมาเรื่อยๆจนกว่าไอ้ตัวหมุนจะหมุนเสร็จพี่ น่าจะหมุนเสร็จแล้วนะมามามาวับ
ไปได้ต่อ
Let's hope this
มานี่มานี่
ยิงปืนใหญ่เหรอ
thing launches in the right direction, or it's going to be a short trip.
ไปแล้ว ครับตามอ๋องกับหมูไปเลย ครับเฮ้ยเกมตกอะไรไม่รู้เฮ้ยได้เสื้อใหม่วะ เอ้ย ลงเบาๆนุ่มนวล ปืนสั้นระยะไกลโอ้งเบาชิบหายเลยมันลดระยะครับหารความแรงด้วย
ยังอีกไกลนะพี่กว่าจะถึงบอสต้องรีบอะ
มันนานไหมน่าจะเป็นชั่วโมงนะ
นานอยู่เกือบชั่วโมงถ้าเกิดตายชั่วโมง
ใช่ไหม โอ้ยขาหัก ยิงจุดอ่อนฮะแดงๆเฮีย ขอเบ้าตาขอเบ้าตา ขอเบ้าตาคลิรัวๆคลิรัวๆที่ finish คิวได้ไหมไม่ได้วะ ตัวนี้ finish ไม่ได้วะ
ระวังระเบิด
ระเบิดใช่ไหมตัวนี้ต้องถอยด้วย
ตรงนี้อะกวนตีน
เฮ้ยเกะเอ้ยไม่ใช่
จำได้ไหมพี่โอ
ตัวนี้ครับ
ตรงเนี้ย มันจะมีไอ้เนี่ยหมุนมาใส่เรา
อ๋อไม่ผ่านสักทีตรงนี้ไอ้เหี้ยยังไงนี่
Guardian down.
ว่าอะไรไง
แต่
แตกครับแตกพูดจบแล้วแตกเลย
เอ้ย เฮ้ย ตายกันเนี่ย มันต้องรีบวิ่งนะอ๋อ
ต้องรีบมาต้องรีบมาต้องรีบมามาเร็ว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 
สไลด์ ต้องรีบไปอ๋อต้องรีบไปต้องรีบไป
ถ้าอยู่ตรงนี้นานมันเสียเวลา
เออยิงมันยิงมันหมูยิงมันทางไหนทางไหนทางไหนต่อทุกคน
อ๋องอ๋อง
พี่เป็น
เหี้ยโดดไม่ถึง
อันนี้มันบทบาทของมึงว่ะอ๋องสองนี้
ตายหมด ตายหมดอะไรไหม แบบตัว hunter ไอตัวนี้พี่ไม่ถนัดมันช้าไหม เออ hunter มันจะจิ๊บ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 ไปเนาะ มีอะไร drop ไหมเนี่ย
เกือบตก
ลงแบบนุ่มนวลฮะไม่ได้แดกเขาหรอกรอบนี้ เฮีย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  The Fat เออวิ่งใส่เลยทุกคนไปไป วิ่งใส่วิ่งใส่วิ่งใส่ หมดแล้วบาด The Fat นัดเดียวหมู
ตรงนี้รีบไปเลย
ลืมปั๊มลืมปั๊ม
ถ้าไม่จำเป็นหันไปยิงก็ไม่ต้องยิงก็ได้นะวิ่งผ่านไปเลยก็ได้
วิ่งเลยใช่ไหม คนวิ่งเป็นบอกอะ ออกมาอ๋อง
มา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 
ไอ้เหี้ยนี่มันก็ ผ่านหน้ากูอยู่เรื่อยเลย วิ่งลอยล่างเนี่ยเขาไม่ให้ไปลอยบนใช่ไหม
ยังไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เอา เอาไม่ใช่
ผมลง
หมูเกือบโอ้โหเหี้ยเข้
เรียบร้อยครับ นี่มาถึงตรงนี้แล้วก็ลงเลย
ศพพี่ไหนวะเนี่ย คือพี่ต้อง respawn อีก 18 วิไปเลยไปเลยไปเลย
เอ้า ไอ้เหี้ยอ๋องกูนึกว่ามึงอยู่ RPO
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร พี่ดูอองอยู่ตอนนี้ ฉากสวยนะทุกคน
วิ่งลายล่าง
พี่เปลี่ยนธนูได้ไหม ปัด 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 ยิงหลังโอ๊ยหลังไม่เข้าว่ะ
หล่นหล่นหล่นระวังหล่น ไปกระโดดด้วย
โอ้โหหล่น โอ้ยแล้วพี่ลืมกูขาหักไว้เนี่ยเตรียมชุบเตรียมชุบ โอ้ยเกือบตาย
ไปหาเสายืนไปหาเสายืนคนละเสา
ดูเสาเยอะได้ไหม
เพราะมันจะมีไฟช็อต
ข้างล่างจะมีไฟช็อตเหรอ
เฮ้ยไฟไม่ใช่ไฟช็อตไฟเฉยๆเนี่ย
ยิงหัวก็แรงเนี่ย เล็งที่หัวเอาไม่เข้า
ยิงหัวยิงหัวต้องยิงหัว
เอาไอ้เหี้ย อะไรวะเนี่ย อีกแล้วเหรอ ใช่ไหมนี่
ใช่ใช่
โอ้โหเกาะกูแตกเลย
ปืนสายฟ้าได้เปรียบตรงนี้อ๋อใช้ปืนสายฟ้า ยิงที่หัวยิงที่หัวอย่างเดียวยิงที่หัวอย่างเดียว
วัดผมยิงอยู่ครับผมกำลังยิง ไม่ถึงหมื่นเลยอะกระสุน
ตาย
ยังแค่สะดุ้ง
ตายแล้ว
ได้เปรียบเลย ไม่มันไม่
โอเค
แต่ก่อนมายิง
เมกาทอนตายแล้ว
ตาย ก่อนมายิงตั้งแต่จะตายเดี๋ยวนี้มันตายไวชิบหาย
ข้างนอกยิงไม่ได้ปะ เจมตก อะไรอะ ของรางวัลนะฮะทุกคน
That modular mind is down.
ได้อะไรก็ไม่รู้ช่างมันเถอะ
เฮ้ยเหรียญอันนี้มันเอาไปใช้ประโยชน์ได้เหรียญสีส้มอ่ะแต่จำไม่ได้ว่าทำอะไร
เดี๋ยวค่อยบอกกัน รายละเอียดเกมเยอะมากครับไปไหนต่อ
ไปที่ต่อไปเลยก็ได้
จบป่ะเหรอเนี่ย ใช่ไหม
Vex records indicate the Cabal
ใช่
อันนี้มัน
รอยิง
discovered the mine
เป็นแค่
and dug into this world to capture it.
quest ดาวมันไม่ใช่ quest เนื้อเรื่องดาวพี่
อ๋อ quest ดาว quest ดาวโอเค
Had the Red Legion achieved their goal?